ผึ้งแดงครามจ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆเลย เห็ดตุ่มน้ำฝนจ้ะพี่น้อง โอ้ย กำลังดอกจุ่มๆเลย มันปูอีกเลยจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศ พ้อกันเช้าวันที่ 16 จ้ะพี่น้อง กรกฎาคม 67 จ้ะ นี่ก็เข้าป่าคือเก่าจ้ะพี่น้อง แต่ว่าฝนบ่ตกเนาะ
แม่น
แต่ว่าเมฆมันมืดครึ้มอยู่ แต่ว่าฝนบ่ตกจ้ะพี่น้อง พิกัดเฮากะวัดภูพระลานสูงคือเก่าจ้ะพี่น้อง อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลเนาะจ้ะ ขึ้นมาซอมเบิ่งเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ในช่วงที่ฝนตกเนาะ
แม่น
ถ้ามีเห็ดหยังเกิดมาใหม่แน่ ไป โชคสิหมานก็มาลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดมันปูจ้ะ เก็บเห็ดก่อน อุ้ย ดอกงามๆเลยจ้ะ เห็ดมันปู อีกดอกหนึ่ง อุ้ย ดอกนี่แม่งกิน โอ้ ดอกหนึ่ง ดอกสีส้มจ้ะ ออกเลย เปลี่ยนให้ เห็ดมันปูจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ อู้ย ฝงใส่ขี้ดิน มันปูอีกเลยจ้ะพี่น้อง ขี้ดินฝงใส่แน่เด้อจ้ะ ตอนนี้ก็มีแต่ขี้ดินนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่ายังแข็งอยู่ เห็ดหานวลจ้ะ เป็นเห็ดมันปูจ้ะ เปลี่ยนดินแน่เนาะ ฝนตกใส่
ดอกนี้ได้บ่ ดอกหนึ่ง สองดอก ดอกนี้คือสิบ่ได้เนาะ
ฮอยผู้ใดเพิ่นปาดขา
บ่ได้
กูอีกแล้วจ้ะ โอ้ย บ่ได้เนาะ ดอกนี้ได้อยู่ ดอกก็บ่ทันหลาย เอา มาพ้อเห็ดไคดงจ้ะพี่น้อง เห็ดชนิดนี้จะมาปิ้งป่นเด้อพี่น้อง ตัดขายาวๆ โลด
ต้องกินอยู่เนาะ
อุ้ย หอมแฮง
แต่ถืกเพิ่นนี่หอม
หอมแฮง ปิ้งตำใส่พริกดิบ
อ่ะ ดอกแรกแหกหมาน อัน เห็ดละโงกเนาะ ดอกแรกเนาะ
บ่แม่น เขาได้เลยเด้
บ่ ข่อยกำลังพ้อเป็นดอกแรกข่อยนี่ บ่ได้พ้อเห็ดนำเขาเลยมื้อนี้
เห็ดละโงกขี้สมดอกเดียว บ่มีหมู่มีพวกเลย
พ้อดอกเดียว ไปย่างยาย สิโชคสิหมานหรือบ่ดอกมื้อนี้ ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆ ลุ้นกับยายก่อน
นี่พี่น้องหม่องหนึ่งหม่องบักแตง แต่ว่าบ่หลายเครือเนาะ หม่องนี้คือเนี่ย มีหน่วยเลยพ่อใหญ่ขอน
พุ่นเด้หน่วย
นี่พอได้ตำอยู่แต่ นี่ดิ พี่น้องหน่วยมัน แตงตองพุ่นหน่วยหนึ่ง กำลังเป็นหน่วยเนาะ
ปิดเอาอยู่บ่
เอาปิดเอามาในพ่อใหญ่ขอน
หน่วยใหญ่อยู่นี่
ไป เออ นั่นเด้หน่วยหนึ่งนั่น
นี่บ่
ก็ตำจะแต่
ตำ
นี่ นี่ สองหน่วยนี่ กระโดดนี่ เอาสิบ่ได้ขึ้นมาง่ายเด้ บ่เฮ็ดบ่ออก
เออ เฮ็ดบ่ออก มา อู้ แดดเต็ม
เออ แดดละบานออกแดดบ่แม่ บ่เสือเฮ็ดในเดือนนี่ นี่หน่วยนี่พอเอาอยู่ตลอดนะ คือบ่เอา
นี่บ่
บ่
นี่บ่
เออ โอ้ย นี่ตำหนึ่งตัวนี้ ปูน อีกโคกหนึ่งเนาะ ไปตำอ่อนๆ แซ่บหวานเถอะเด้ บักแตง
ตำใหม่
มันตำใหม่ๆ บักโม่ก็บ่ได้ไปเบิ่งพี่น้อง บักโม่นั่น คนเอาไปกินเบิดแล้วล่ะ คือมันอยู่หม่องทางพอดีนะ นี่เด้หน่วยหนึ่ง เอาโลดนี่เนาะ เอาโลดเนาะหน่วยนี่ มันสิเข้าถิ่ม เทื่อเฮาสิได้มา กำลังเป็นหน่วยเสี้ยวอยู่พี่น้อง นี่ กำลังจ่อหน่วย หน่วยเสี้ยวอยู่ เวลาเห็ดออกพุ่นแล้วสิได้ขึ้นมาบัดนี้ นี่เด้หน่วยหนึ่งพี่ นี่ เก็บเอาเลย หาบ่ทั่ว เสียดายเด้นี่ ยามมันเฒ่า เห็นบ่ อยู่อันหัน แก่เบิด กินก็บ่ได้ เอาได้แต่หน่วย แต่ไหนมันพี่น้องนะ สักทางไว้แนวนี้ มันได้กินโดนเนาะ พี่ได้หน่วยหนึ่งพี่ พญาขอน พี่ นี่พี่น้องหน่วยหนึ่ง โอ้ย ตำโคกใหญ่เติบอยู่เด้นี่ ไปตำเฮียน คุณดิ
นี่
เก็บเอาโลดนั่นมันสิเฒ่า โอ้ มันสิแก่ ที่เฮาสิได้มา บักพริกกะปลูกอยู่พี่น้อง บ่งาม เออ เอา เก็บเอาโลดนะ มันสิเฒ่า เพราะมันสิแก่ กินข้าวกันพี่น้องมานี่
โอ้ย กินข้าวบัดนี้ มา
กินข้าวเช้าได้บาดนี้ นี่บักพริกบ่งามปานใด บักพริกจ้ะพี่น้อง ที่ละ มันเป็นจังไดดอก เป็นคือจังบ่สิบ่ใหญ่
แม่นอีหยัง อ๋อ หน่อไม้
น่ะ โอ้ ไปโคกหนึ่งตัวนี้ พูนเนาะ
แม่น
หน่วย พูนพี่น้อง หน่วยบักแตง นี่ละ
แตงป่า
แตงปลูกไว้
แตงบ้านปลูกในป่า ปลูกถิ่ม ปลูกถิ่ม ปลูกทุ่ม
เห็ดกอจ้ะ กำลังออกเนาะ
แม่น เห็ดกอกำลัง
แต่ว่าลางหุ่มก็กำลังออก ลางหุ่มก็ออกแล้วล่ะ เบิ่งพี่น้อง เริ่มอยู่ได้ผลเนาะ
แม่น
พ่อใหญ่ขอน
พ่อใหญ่ขอนก็เตรียมพร้อมแล้ว
<laughs> เตรียมพร้อมใส่เสื้อ ใส่เสื้อกันฝนไว้เลยได้นั่น ย่อยแล้ว ย่อย ย่อยแล้ว ยายกรกับพ่อใหญ่ขอนขึ้นมาเขาจ้ะพี่น้อง หนุ่มอีดีเพิ่นหาอยู่ป่าลุ่มป่าล่าง ขึ้นมาเขามาซ่อมเบิ่งเห็ดกับบ่ทันออกอยู่เนาะ
แม่น
นี่ทางเขากับบ่ทันออกอยู่เด้พี่น้อง โอ้ย มาเสียเที่ยวนะ ไปจัก คือ เตรียมพร้อมไว้แล้วว่านี่คุณ เตรียมพร้อมผม แต่ว่าหันตกแฮงนี่ ขวมฮ่องได้บ่ท่านน่ะพี่น้องเอ้ย อันฝนตกแฮงนี่ น้ำป่ากลิ้งมาเลยเด้ ขวมยากอยู่เด้ พ่อใหญ่คอนเอ้ย โอ้ย เขามาสุนั้นมากับลูกนะพี่น้อง ปีกายนี่ เสียงน้ำอื้อๆ กลิ้งมาเลย เอ้า เกียบขวมบ่ได้ เกียบพัดไป แล้วมันปูจ้ะ
ฝนตกอีกเนาะยายเนาะ
ตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ฮ่ำอีกแล้ว
ตกแบบแฮงเลยบาดนี้ เห็นบ่ ดูสิล่ะ ใช่พี่น้อง มึงเนี่ยฝนตก
โอ้ ตกแบบแฮงเลย
ตกแบบแฮงเลยพี่น้องนี่ เฮาสิขวมฮ่องได้บ่ล่ะพ่อใหญ่คอน
ได้ นั่นแม่นบ่น่ะ เออ นั่นละ สองดอกบ่นี่ เบิ่งได้บ่ เอาเก็บมาเลย
เออ คุณน่ะ โอ้ ฟ้ามันล่ม
เออ แบบแฮงเลยบาดนี้
โอ้ย ตกแบบแฮงเลยฝน โอ้ย เนาะ
แม่น
ขวมบ่ได้แท้นะ มันตกแนวนี้บ่ โอ้ย น้ำกินก็เลยแล้วทั้งคู่
โอ้
เห็ดผึ้งแดงจ้ะ ดอกงามๆ เลยเนาะ
แม่น
พ้อเห็ดไข่ดงอีกจ้ะพี่น้อง
ออกเป็นหมู่เป็นกลุ่มเลยเนาะ บาดเห็ดไข่ดง
แม่น ปิ้งป่นเด้อนี่พี่น้อง
มานเห็ดไข่ดงนี่บ่ไปป่น
กลิ่นหอมคืออันก็เห็ดไข่ธรรมดาเฮานี่ล่ะ ตัดขายาวๆ นี่
ว่าเพิ่นนี่ มันสิมาแซ่บอยู่ดอกเนาะ มาป่นมาหยังก็ได้
เพิ่นกระตกแห้งน้อยหนึ่ง
ยายก่อนก็ใส่เต็มชุดเลยมัน บ่ใส่บ่ได้ติละเปียก เมื่อวานเพิ่นหนาวเมื่อวาน
เมื่อวานอันเสื้อกันฝนมันขาดจ้ะพี่น้อง เอามาถือ
หนาว หนาวสั่นดอดๆ เลยเมื่อวาน <laughs> เอาที่มานี่ละ ไปเบิ่งทางพุ่นบาด
อีกแล้ว เห็ดไข่ดงจ้ะพี่น้อง
โอ้ย
สีหอมๆ สิ
ส่ำนี่แล้วพอดีปิ้ง พอดีปิ้ง
กลิ่นหอมฟุ้งเลย
แต่ถืกกลิ่นเพิ่นนี่สิหอม
เดี๋ยว
พู้น
หอม
พู้นในกะต่า
มานเห็ดไคดง เก็บอีกแล้วพี่น้อง ไคดง มานเห็ดไคดงแล้วมื้อนี้เนาะ
แม่น
บ่ได้เห็ดอิหยังก็ได้
ไคดงกำลังออกบาด
แต่ว่า
พอได้เก็บอยู่บาด
เทิงเขาน่ะพี่น้อง ขึ้นภูสูงนะ แต่ว่าทางใต้ก็พอได้เก็บอยู่ได้ เห็ดผึ้งเลือดผึ้งหยังเนาะ
แม่น
แต่ก่อนเด้ ขึ้นมาเทิงภูสูงอัน
ออกเป็นแนวเป็นแถวเลยบาด
ออกเป็นหมู่เนาะ เห็ดอันนี้เนาะ
โอ้โห
หมู่ที่ใกล้กันกับหม่องหั้น บางคนเพิ่นมักเด้นี่ มันหอมเพิ่นว่าเนาะ
โอ้ ยังอีก
ดอกหนึ่งบ่
ยังดอกหนึ่ง
โอ้ ผึ้งเขาจ้ะ ผึ้งเขาก็มีดอกเดียวจ้ะพี่น้อง ปาดเอาเห็ดสินไปซุปจัง ไปซุปกันพี่น้อง ซุปแซ่บเด้อเห็ดสิน ปาดเอาอ่อนๆ มันนี่ ซุปแซ่บจ้ะ ปาดออกแนวนี้มันสิป่งใหม่เด้อพี่น้องนี่ มันสิป่งออกมาใหม่ อ่อนๆ นี่ไปซุป ต้มซุปจ้ะ ซุปคือกันกับอันเห็ดบดเฮานี่พี่น้อง แซ่บ เห็ดมันปูจ้ะ เห็ดขาวดินจ้ะพี่น้อง
เอาพอเห็ดขาวดินก็เก็บเห็ดขาวดิน
ในช่วงที่เห็ดบ่ทันมีหลายเนาะ
แม่น
ข้างหน้าสวยก็บ่ทันออกหลายเด้อพี่น้องเห็ด บ่ได้เก็บได้เล็ม
แม่นบ่
มันสวย ตัวนั้นนุ่มๆ
ไปละ เอาเลย ดอกน้อยเนาะ เพิ่นเอา แต่เก่าว่าโฮมนี่มันออกหลายเลย แถวทาง
เปื่อย ฝนก็ถืกแน่ ดอกจุ่มๆ โอ้ แมงกินเยอะตัวดอก เห็ดขาวดินเนี่ยแกงแซ่บอยู่เด้เนาะ
แม่น ฝนก็ตกมา งวดหนึ่งฝนสิมาอีกแล้ว มืดมาอีกแล้ว ตกตกหยุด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 ตกตก ปึ๊ดมื้อละมื้อนี้ มาแล้วประมาณ ไป ขึ้นไปเบิ่งเห็ดไข่
พ้อเห็ดไข่ดงนั่นอีกแล้วเนาะ
แม่น
มื้อนี้มาแต่เห็ดไข่ดงเลยพี่น้อง
มาพ้อหมู่เห็ดไข่ดงบาด
ช่วงเห็ดไข่ดงออกช่วงนี้
โอ้ย อันนี้พอดีปิ้ง
ปิ้งป่นหอม
ไป พ้อหมู่มาแล้ว แต่ว่ามันออกใหญ่ ยายบอกว่าดอกสองดอก
บางท่านอาจจะบ่เคยกินเนาะ
แม่น
กลิ่นหอมเหมือนกันกับเห็ดไข่จ้ะพี่น้อง แต่ว่ากลิ่นอย่างแฮงกว่าเนาะ
แม่น รสชาติแบบเห็ดไข่ล่ะ แบบเดียวกันเลย
หอม แต่ว่ากลิ่นมัน กลิ่นคือคล้ายๆกัน แต่ว่ากลิ่นตัวนี้มันแฮง
แต่ว่ากลิ่นตัวนี้มันสิ
แฮงกว่า
มันสิฉุนกว่าอันเห็ดไข่ธรรมดา ไป ตามยายกรไป เพิ่นพ้อหลายดอกอยู่ ได้หลายยาย เปิดออก
บ่ได้เห็ดแนวอื่นกัน ไอ้เห็ดไข่ดงเนี่ยเนาะ
เออ
มาแซ่บคือกันนั่นละ ปิ้งป่นจ้ะพี่น้อง ตัดขาออกยาวๆเนี่ย ออกเป็นสายอยู่
ออกเป็นสายบ่ยาย โอ้ คือดอกใหญ่แท้
ดอกใหญ่ยังวะ
เหยียบออกเบิ่งเครื่อง
มันเป็นเห็ด มันออกคือกันกับเห็ดละโงกเนาะ ออกโค้งๆ เป็นแถวนี่เนาะ
ดอกใหญ่ที่มันผ่าน เวลาปิ้งมันปิ้งง่าย โอ้ ดอกน้อยก็มีกัน ไปทางไหนอีก
ออกเป็นแถวขึ้นก็เห็ดละโงกเป็นยังวะ
โอ้ ใช่ล่ะ โอ้ ตัวนี้ยังมีจูมอยู่เนาะ
ออกเป็นหมู่ๆ คือกันเนาะ ก็เห็ดละโงก
แม่น
นี่เหรอพี่น้อง โอ้ย ได้หลายแต่เห็ดกับไข่ เห็ดไข่ดงตัวนี้ บ่มีเวลาหาหลายเลย เอาเนาะ
แม่น เทิงๆ มีอีกบ่
บ่ บ่
ทางพี่
ว่าสิย่างลัดไปนี่เด้อบ้านเด้อ
บ่
ย่างลัดไปนี่ ให้เจ้าขี่รถไปพุ่น
เออ อ่ะ
ตรงแดงข้ามจ้ะ ออกมันมาหลายเนาะ
แม่น
โอ้ ไม่ดอก ดอกหนึ่ง ยังตะปูอยู่
โอ้ย แต่ได้หลายๆ ส่ำนี้ โอ้ย
หาบ่กวนนะเนาะ ได้ดอกหนึ่งนะ ยังหน่อยอยู่ เอาไว้
เอาไว้ มันยังหน่อย
นี่หนานอนจ้ะ โอ้ ผึ้งแดงข้ามจ้ะ
เอา พอเห็ดผึ้งแดงข้าม
เพราะว่ามันออกบ่หลายเนาะ
แม่น เปิดไปไหน
โอ้ ดอก ดอกมันใหญ่ปานใด ผึ้งเลือดจ้ะ ดอกนี้เอาไว้เนาะ มันน้อยแฮง เห็ดไข่ดงนี่ออกหลายแฮงเลยพี่น้อง โอ้ย ดอกงามแฮง ผึ้งแดงข้ามจ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆ เลย เห็ดตุ่มน้ำฝนจ้ะพี่น้อง โอ้ย ลองดอกจุ่มๆ เลย โอ้ย งามแฮง แกงแซ่บเด้อพี่น้อง หมกก็แซ่บจ้ะ ตัดที่ยาวๆ เนี่ย เพราะว่าขามันแข็ง ผึ้งเขาจ้ะ เขาทองเหลือง ดอกงามตัวนี้ ผึ้งเลือดจ้ะ พี่น้องมาสรุปยอดเห็ดจ้ะ หมานอยู่เนาะ
แม่น
เกือบเต็มตา
เกือบเต็มตา
ตัวหลักๆ ก็เป็นเห็ดไข่ดงเนาะ
แม่น เห็ดไข่ดง
เพราะว่าเฮาขึ้นเขา ขึ้นภูสูงจ้ะพี่น้อง ว่าสิไปส่องเบิ่งเห็ดละโงกมันบ่ออกเนาะ
แม่น
ก็ได้เห็ดไข่นี่ล่ะ ติดกะต่ามา ก็มาหาป่าล่างแถวภูพระลานสูงนี่ก็ได้ หาบ่ทันโดนดอกพี่น้อง มันก็ค่ำก่อนเนาะ เฮาก็สิได้เมือ มีธุระอยู่พี่น้อง ก็ได้เห็ดผึ้งแดงข้ามอยู่ ห้าหกเจ็ดดอกอยู่เนาะเห็ดตรงน้ำฝน
แม่น
เห็ดผึ้งเลือด เอา มื้ออื่นจะมาลุ้นกันต่อจ้ะพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ